สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาคุณมาตื่นรู้กับการใช้พลังชีวิต การที่เรามาเกิดอยู่ในใต้ร่มของพระพุทธศาสนา ประเทศไทยดินแดนที่ศาสนาพุทธนั้นเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราอย่างยิ่ง บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่มีบุญวาสนา การที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ ได้นับถือศาสนาพุทธ บางท่านอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้วิถีของชาวพุทธ หรือคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่ได้ศึกษาพระธรรมอย่างแท้จริง จึงไม่รู้คุณค่าของพระพุทธศาสนาเลย บางคนนั้นได้แต่ชื่อเท่านั้นว่านับถือศาสนาพุทธ แต่ไม่รู้เลยว่าศาสนาพุทธนั้นสอนอะไร การที่เราไม่เข้ามาศึกษา ถือว่าเป็นการเสียผลประโยชน์อย่างมาก เพราะศาสนาพุทธนั้นมีดีมากกว่าที่คุณคิดมาก บางคนคิดว่าเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นเรื่องของวัดวาอาราม เป็นเรื่องของคนแก่ แต่จริงๆแล้ว พระธรรมนั้นแบ่งแยกย่อยไปได้มากมายหลายอย่าง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า ที่เราจะได้ยินพระสงฆ์องค์เจ้าท่านพูดอยู่เสมอๆ คำว่าขันธ์ห้านั้นคืออะไร ทุกคนจะได้ยินบ่อยๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคำว่าขันธ์ห้านั้นหมายถึงอะไร ในความในความรู้สึกของแอด คำว่าขันธ์ห้านั้นหมายถึงการวิเคราะห์ความทุกข์ที่เกิดขึ้น และการตามความทุกข์ และการนำพาวิธีการในการแก้ไขทุกข์มาใช้ให้ทุกข์นั้นดับไป เราเรียนรู้ทุกข์จากการพิจารณาขันธ์ห้า อันนี้เรามาคุยกันแบบง่ายๆ มองกันง่ายๆ เพราะบางครั้งการที่เราใช้ศัพท์ยากๆจะทำให้เรามองไม่เข้าใจ บางคนก็เลยไม่เข้าใจคำว่าขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้าก็คือการมองว่าความทุกข์นั้นเข้ามาหาเราได้อย่างไร และมันจะอยู่กับเราเพราะอะไร และเราจะจัดการแก้ปัญหากำจัดขจัดมันออกไปได้อย่างไร นี่คือคำว่าขันธ์ห้าในความรู้สึกของแอด แต่ว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร จะคิดอย่างไร สามารถที่จะเม้นเข้ามาแชร์ความคิดกันได้นะคะ ทีนี้ในเมื่อ เรามีทุกข์ ทุกข์นั้นเกิดจากอะไร เรามาพูดถึงเรื่องของความทุกข์ก่อน มนุษย์ทุกคนนั้นย่อมเคยที่จะเจอและต้องเผชิญกับความทุกข์ทั้งนั้น ทุกคน แต่ เมื่อเผชิญแล้ว เราก็ต้องรู้จักใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาในการที่จะนำพาตัวเองนั้นพ้นทุกข์ นี่คือ สุดยอด นี่คือบทสรุป ความทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ มนุษย์ทุกคนล้วนจะมีปัญหา เป็นนักเรียนก็ต้องเจอปัญหาสอบตก นั่นก็ทุกข์ คนไม่สบายก็เป็นทุกข์ ไม่มีข้าวกินก็เป็นทุกข์ โดนด่าก็เป็นทุกข์ ทะเลาะกับแฟนก็เป็นทุกข์ แม้แต่คนมั่งมีก็ยังเป็นทุกข์ เพราะกลัวว่าตัวเองจะบริหารเงินไม่ดี เงินจะหมดเงินจะล่อยหลอ เจ้าของกิจการงานใหญ่ๆก็เป็นทุกข์ กลัวตัวเองจะบริหารงานไม่ดี พาให้โรงงานพาให้บริษัทเจ๊ง แม้แต่ลูกน้องก็เป็นทุกข์ เงินเดือนอาจจะไม่พอใช้ ก็เป็นทุกข์ เงินเดือนพอใช้แล้ว แต่ไม่มีเวลาพักผ่อน ก็เป็นทุกข์ ทำงานจนหนักหักโหมร่างกายทรุดโทรมก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต อย่าได้ท้อแท้หรืออย่าได้รู้สึกว่ามันหนักจนเกินไป ให้ใช้สติตั้งรับ และแก้ไข ความทุกข์เหล่านี้บางทีบางกรณีก็ขจัดให้หมดไปได้ แต่มันก็สามารถที่จะเข้ามาได้อีกเสมอ ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้กับบุคคลในทุกสถานที่ ทุกเวลาทุกโอกาส ทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้น แม้แก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งไปได้ ปัญหาใหม่ก็อาจติดตามมาให้แก้ไขอีกได้ทุกเมื่อ ที่พูดอย่างนี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนนั้นมองตามความเป็นจริง เพราะความเป็นจริงนั้นก็คือ ทุกคนก็ย่อมมีทุกข์ย่อมมีสุขวนเวียนมาอยู่เป็นประจำ เราจึงต้อง อย่าเหลิงอย่าหลง ให้มีสติ ไม่ประมาท และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง จิตเราต้องเข้มแข็ง และระลึกตื่นรู้ในความเป็นไปที่แท้จริง ของโลกนี้ ชีวิตเรานั้นไม่ได้มีความทุกข์เข้ามาอย่างเดียว บางทีก็มีความพอใจ บางทีก็มีความสุข บางทีก็มีความร่าเริงเบิกบาน ช่วงไหนที่เรามีความสุข ความเครียดก็จะหายไป ไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป มันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก อย่าได้ไปเครียดกับมันมากมายนัก ให้เข้าใจในตามความเป็นจริง ความทุกข์เกิดได้กับทุกคน เป็นใครก็ได้ ทุกขณะ เราจึงต้องมาเรียนรู้ ซึ่งความทุกข์นั้นมีอยู่มากมาย ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้าเนี่ยจะทำให้เรานั้นเข้าใจความทุกข์แล้วแก้ปัญหาเรื่องความทุกข์ได้อย่างไร ขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้าคือองค์ประกอบของชีวิตทั้งห้าประการ ซึ่งมีดังนี้ หนึ่งคือรูป สองคือเวทนา สามคือสัญญา สี่คือสังขาร และห้าคือวิญญาณ เราอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยมาก แต่เราเข้าใจมันลึกซึ้งแค่ไหน มาพูดถึงเรื่องรูป รูปก็คือสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เป็นร่างกาย รวมทั้งพฤติกรรมของเราที่ทำ ทำอะไรต่างๆ กิริยาของเรา และการที่มีปฏิกิริยาภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหายใจ การเจริญเติบโตของร่างกาย เรื่องราวภายในร่างกาย การหมุนเวียนโลหิต การเต้นของหัวใจ นอกจากนี้ก็ยังหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นนะ ส่วนที่เป็นวัตถุเป็นอะไรที่เรามองเห็นเป็นต้นไม้เป็นบ้านเป็นอย่างนี้คือเรียกว่ารูป ประกอบด้วยสิ่งดั้งเดิมทั้งสี่เรียกว่าธาตุสี่ รูปนี่ประกอบด้วยธาตุสี่ ธาตุสี่คืออะไร คือดินน้ำลมไฟ หนึ่ง ปฐวีธาตุหรือธาตุดินก็หมายถึงสิ่งที่มีลักษณะแข็ง สอง อาโปธาตุหรือธาตุน้ำก็หมายถึงสิ่งที่ไหลและเหลว สาม เตโชธาตุหรือธาตุไฟก็หมายถึงสิ่งทั้งหลายที่ร้อน สี่ วายโยธาตุหรือธาตุลมก็หมายถึงสิ่งทั้งหลายที่สั่นไหวและเคลื่อนที่ นี่คือลักษณะของดินน้ำลมไฟ รูปนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า ดังนั้นจึงเป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่าย ส่วนคำว่าเวทนานั้น คือความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นต่อสิ่งที่รู้นั้น ไม่ได้หมายถึงความสงสารที่เราเคยใช้กันนะ เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่รู้นั้น ไม่ได้หมายถึงความสงสาร อย่างที่เราพูดว่าเวทนาคนนั้นเนาะ เวทนาคนนี้เนาะ มัน อันนั้นคือความหมายก็จะเพี้ยนไป คำว่าเวทนาในขันธ์ห้านั้น คือความรู้สึกต่อสิ่งที่เราเห็น เวทนานั้นมีอยู่สามประการได้แก่ ความรู้สึกสุขเวทนาหรือสบายใจสบายกาย ความรู้สึกทุกขเวทนาหรือคือรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ ความรู้สึกอุเบกขาเวทนาหมายถึงความรู้สึกเฉยๆ เมื่อเราได้มองสิ่งใด แล้วเราจะรู้สึกตามนี้ บางครั้งอาจจะรู้สึกสบายใจ บางครั้งไปมองคนนั้นอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ และบางครั้งมองไปเราก็รู้สึกเฉยๆ นี่คือคำว่าเวทนาในหลักของขันธ์ห้า สรุปก็คือเวทนามีสามลักษณะก็คือ เมื่อเราได้รู้ได้เห็นแล้วเรารู้สึกเป็นสุข หรือเป็นทุกข์ หรือเฉยๆ สามอย่างที่เราจะรู้สึก องค์ประกอบที่สามของขันธ์ห้าก็คือสัญญา สัญญาหมายถึงการกำหนดหมายรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็การแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ได้หมายถึงคำมั่นสัญญาที่เรานำไปพูดกัน สัญญานี้เป็นขั้นตอนต่อจากเวทนานั่นเอง สัญญาที่เรานำไปพูดกันนั่นก็คือคำมั่นสัญญาให้สัญญาว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ในสัญญาคำว่าสัญญาในขันธ์ห้านั้น หมายถึงการกำหนดรู้แล้วก็แยกแยะว่าอะไรเป็นอะไร คือลึกซึ้งลงไปจากเวทนาอีกขั้นหนึ่ง เวทนานั้นคือการได้รู้สึกเกิดขึ้นเมื่อเราได้เห็น เราอาจจะรู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ แต่ขั้นต่อไปสัญญาก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลึกไปอีกว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นมันมีความละเอียดเป็นอย่างไร อะไรเป็นอย่างไร เป็นการวิเคราะห์ลึกลงไปอีกในจิตใต้สำนึกเรานี้จะมองแล้วก็วิเคราะห์ลึกลงไปอีกว่าสิ่งนั้นนั้นมันมีที่มามันเป็นอะไรมันเป็นอย่างไร ลึกจากเวทนาลงไป ส่วนประกอบของขันธ์ห้าข้อที่สี่ คำว่าสังขาร สังขารหมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งจิต หรือสิ่งกระตุ้นผลักดัน ให้มนุษย์ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจเรียกว่าเป็นแรงจูงใจ สังขารเป็นผลรวมของการรับรู้ และความรู้สึก และความจำได้ เช่น อาจรับรู้วัตถุสิ่งหนึ่ง แล้ว รู้สึกว่าเออมันสวยดี และสามารถจำได้ว่ามันเป็นวัตถุทรงกลมนะ ก็เกิดแรงจูงใจ ผลักดันให้เอื้อมมือไปหยิบมาเพราะความอยากได้ ซึ่งในความอยากได้นี้คือการปรุงแต่งจิต ในขั้นตอนนี้เรียกว่าสังขาร เพราะฉะนั้นสังขาร ไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้ว่าเนี่ยสังขารร่วงโรย ร่างกายร่วงโรย สังขารในขันธ์ห้าไม่ได้หมายถึงแบบนั้น สังขารในขันธ์ห้าหมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งจิต แรงจูงใจ แรงผลักดัน ที่จะทำให้เราทำ นี่คือสังขารในความหมายของขันธ์ห้า องค์ประกอบของขันธ์ห้าข้อที่ห้าคือวิญญาณ วิญญาณนั้นคือการรับรู้ผ่านประสาททั้งห้า วิญญาณก็คือ การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในความรู้สึกของเราคำว่าวิญญาณนั้นคุณอาจจะคิดถึงภูตผีปีศาจ แต่คำว่าวิญญาณในหลักของขันธ์ห้านั้น หมายถึงการรับรู้ผ่านประสาททั้งห้า การรับรู้ทางจักขุวิญญาณ คือรับรู้ทางตา การรับรู้ผ่านทางโสตวิญญาณ หมายถึงการรับรู้ทางหู การรับรู้ทางฆานวิญญาณ หมายถึงการรับรู้ ทางจมูก การรับรู้ทางชิวหาวิญญาณ หมายถึงการรับรู้ทางลิ้น การรับรู้ทางกายวิญญาณ หมายถึง การรับรู้ทางกาย การรับรู้ทางมโนวิญญาณ หมายถึง การรับรู้ทางใจ ซึ่งทางตาเราก็เห็น ทางหูเราก็ได้ยิน ทางจมูกเราได้กลิ่น ทางลิ้นเราได้ลิ้มรส ทางกายเราได้สัมผัส ทางใจเราได้ด้วยการคิด นี่คือทั้งหมดของขันธ์ห้า เรามาลองจำลองเหตุการณ์ในการทำงานของขันธ์ห้า เพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าใจถึงจิตของเรา การทำงานของขันธ์ห้ามีส่วนอย่างไรในการที่จะนำพาชีวิตเราให้สุขหรือทุกข์ การทำงานของขันธ์ห้านั้นจะเกิดขึ้นทุกขณะจิต เพราะชีวิตเรานั้นได้ไปพบไปเจอในทุกๆสิ่งอยู่ตลอดเวลา สมมุติว่าเราเดินไปแล้วไปเจอบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นเราสัมผัสได้ด้วยวิญญาณ วิญญาณที่เราสัมผัสได้นั่นก็คือตา เราเห็นด้วยตา นั่นเรียกว่าเป็นการสัมผัสวิญญาณทางตา เมื่อเห็นแล้ว ตัวนั้นตัวบ้านนั่นแหละคือรูป คือรูปเราก็มองว่ารูปนั้นคือของแข็ง เป็นลักษณะแบบนี้ ความรู้สึกที่เราได้เห็นนั้นเรารู้สึกอย่างไร เราอาจจะรู้สึกชอบ เห็นแล้วชอบ มีความรู้สึกว่ามันสวย สัญญาก็ทำงานตาม ตามเวทนา เวทนานั้นคือความรู้สึก รู้สึกที่ชอบ แล้วสัญญาก็ตามด้วยเวทนา จำได้ว่าลักษณะบ้านเนี่ย มันเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าบ้าน นี่ลักษณะนี้คือเรียกว่าบ้าน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสวยดี สวยดี นั่นก็คือเวทนา แล้วเราก็คิดได้ว่าบ้านเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นหลังคาทรงจั่วนะ เป็นสองชั้นนะ นั่นคือสัญญา จำได้ลักษณะของบ้าน สัญญาเกิดขึ้นคือความจำได้ ทีนี้พอเราเห็นเราจำได้ เรารู้สึกว่ามันสวย สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เกิดแรงจูงใจว่าอยากได้ ทำให้มีความรู้สึกว่า เราจะต้องแสวงหาหาลู่ทางที่จะทำให้ได้บ้านหลังนี้ อาจจะอยากจะซื้อ อยากจะได้ อยากจะได้เป็นเจ้าของ ขั้นตอนนี้เรียกว่าสังขาร การทำงานของขันธ์ห้ามันจะเป็นไปแบบนี้ ให้เรานั้นตามดูจิตเรา เมื่อเวลาที่เรานั้นมีความรู้สึกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือไปพบเจอต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บางครั้งเรามองไปเรารู้สึกเฉยๆ หากเฉยๆนั้นเราจะไม่มีปฏิกิริยา ไม่มีสังขารติดตามมา คือไม่มีสิ่งที่ปรุงแต่งจิต ไม่มีแรงกระตุ้น แต่ถ้าเกิดเราเกิดความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ รักหรือไม่รัก แรงกระตุ้นนั้นจะเกิดขึ้น บางครั้งเกิดอาการหมั่นไส้เกลียด แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะไปทำร้ายเขา เพราะจำได้สัญญาเกิด จำได้ว่าคนคนนี้เคยทำร้ายเรามาก่อน บางครั้งไปเจอคนบางคนที่เขาเคยช่วยเหลือเรา เคยอนุเคราะห์เรา เราก็เกิดความรู้สึก ดีใจ มีความรู้สึกอยากเข้าหา นั่นคือเกิดแรงจูงใจ เกิดแรงดึงดูด อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ อยากจะเข้าไปทำความดีกับเขา ขั้นตอนนี้เรียกว่าสังขาร ให้เราเข้าใจว่าขันธ์ห้านั้นมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ทำอย่างไรเราจึงจะแก้ทุกข์ได้ เมื่อเราเข้าใจขันธ์ห้าแล้ว เราจะแก้ทุกข์ได้ง่ายขึ้น สาเหตุที่เราทุกข์นั้นเกิดจากความรู้สึกและแรงจูงใจ แรงจูงใจที่เกิดความอยากที่เกินพอดี ซึ่งเรียกว่าตัณหา ตัณหานั้นคือความอยากได้ อยากเป็น และความไม่อยากเป็น ความเกินพอดี ไม่คำนึงถึงความเป็นไปได้หรือความเหมาะสม ไม่คำนึงถึงความเป็นจริง จะเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราจึงควรที่จะละในเรื่องที่มันเกินพอดี เมื่อเรามีแรงจูงใจ เราก็ควรที่จะใช้สติ ใช้ปัญญาไปรับรู้และแยกแยะ เพื่อที่จะนำพาจิตของเรานั้นไปในแนวทางที่ดีที่ถูกต้อง เมื่อเราคิดได้ เราก็จะระงับความรู้สึกนั้นให้จบลง ไม่ปรุงแต่งต่อ เมื่อเราไม่ปรุงแต่งต่อ ความทุกข์ก็จะหายไป นี่คือขั้นต้นของการที่จะทำให้ตัวเรานั้นหมดทุกข์ได้ในปัจจุบันขณะ เมื่อเรารับรู้การทำงานของจิต เมื่อรู้เมื่อเข้าใจแล้ว รู้ว่าเราควรที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งใด รู้ว่าสิ่งนั้นมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หากเหมาะสมเราก็ทำต่อได้ คิดต่อได้ แต่ถ้าไม่เหมาะสม ก็หยุดการปรุงแต่งจิตเสีย ทุกข์ก็จะไม่เกิด นี่คือ การทำงานของขันธ์ห้า ใครฟังแล้วเข้าใจบ้าง และใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจยังไง ช่วยเม้นมาเป็นกำลังใจให้แอดได้มีกำลังใจด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้แอดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจในการที่จะนำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ